สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ใต้ฟ้ามอเตอร์ปักธงชัยเรานะคะ จะพาลูกค้ามาดูเลยนะคะ เวฟตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวของปีนี้เลยนะคะ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ จะทำออกมาเป็นสามสีนะคะ จะมีแดงเทาน้ำเงินเทาแล้วก็ดำเทานะคะ ส่วนซี่ลวดนี่ก็จะออกมาเป็นสีสีนะคะ นี่เราจะพาไปดูรถจริงๆของเราเลยนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะ ลูกค้าจะเป็นสีแดงเทานะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ ลูกค้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี ให้ประสิทธิภาพการส่องสว่างคมชัดทุกเส้นทางนะคะ อันนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะ ลูกค้าล้างง่ายๆนะคะ แล้วก็ทนทานประหยัดน้ำมันนะคะ นี่ สวิตช์กุญแจนะคะ นิรภัยล็อกง่ายนะคะ ต่อไปนะคะ ลูกค้าจะเป็นรถสีล้อแม็กนะคะ สีดำเทานะคะ นี่ไฟเบอร์เขาตรงนี้จะเป็นคลิปสีทองนะคะ สวยมากๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินเทานะคะ ในส่วนของล้อแม็กนี่จะมีเป็นสามสีนะคะ จะมีแดงเทา น้ำเงินเทา แล้วก็ดำเทานะคะ สวยมากๆนะคะ ต่อไปเราจะพามาดูเป็นล้อซี่ลวดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงดำนะคะ นี่ใครชอบซี่ลวดต้องมาดูเป็นตัวนี้นะคะ เราจะพามาดูชัดๆเลยนะคะ ลายรอบๆคันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินเทานะคะ แล้วก็ สีดำเทานะคะ ออกรถกับเราง่ายๆนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ เข้ามาเช็คเครดิตทางร้านเรียบร้อยผ่านเงื่อนไขปุ๊บรับรถไปเลยนะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์เท่านั้น นี่ตัวนี้จะเป็นสีที่เขาทำมาใหม่นะคะ ลูกค้าจะเป็นมาแทนสีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเทาดำนะคะ สวยมากๆนะคะ ตัวนี้ แลเท่มากๆนะคะ ลูกค้าแบบตามหาตัวนี้เลย แล้วก็ไม่พอนะของเราจำหน่ายอะไหล่แท้ด้วยนะคะ อะไหล่แต่ง ร้านเรานะคะเป็นศูนย์บริการมาตรฐานแห่งเดียวในปักธงชัยนะคะ พร้อมดูแลรถลูกค้าอย่างมืออาชีพค่ะ Honda Wave ใหม่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง ประหยัดแรงและทนเป็นที่หนึ่ง กับ New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ จะเส้นทางไหนก็คุ้มค่าพร้อมไปกับคุณทุกจุดหมาย ด้วยเครื่องยนต์ Honda Smart Engine โดดเด่นกับดีไซน์ทันสมัย ขับขี่ง่ายคล่องตัวให้คุณเป็นที่หนึ่งในทุกการเดินทาง สนใจออกรถอย่าลืมมาที่บริษัทใต้ฟ้ามอเตอร์ปักธงชัยแล้วนะคะ ดูแลลูกค้าด้วยใจนะคะ ศูนย์ สี่ สี่ สอง แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด ขอบคุณค่ะ